안 녕 하 세 요
안 녕 하 세 요
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
เด
เด
Daisy
ซี่
รอบนี้กันมา
สามคนแนะนำตัวกันก่อนมาสวัสดีครับผมปอนนี่ครับ
แกกี้ค่ะ
ท่านี่ครับ
เย
เย้
้วันนี้วันที่ 26 สิงหา
สิงหา
วันที่ใคร comeback ครับ
ทวาย
TWICE พี่นี่บอกว่าตั้งแต่ TWICE แบบต่อสัญญามาก็คือแบบดีใจมากเพราะว่า TWICE จะเป็นวงแรกในแบบ K-pop เลยที่เนี่ยตาม
เป็นวัน
เป็น Once โดยกำคือ
ตัว
โดยกำเนิด
คลอดออกมาจากท้องแม่ใช่ไหม ชาเบน ชาเบน คลอดออกมาคืออย่างนี้เลยหมองงเลยแบบเกิดอะไรขึ้น
จริงๆก็คือเต้นท่านี้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว
ไม่อยู่ในท้องเต้นไลท์อูอาโอเค TWICE วันนี้ก็มากับ comeback กับเพลง Talk That Talk นะครับเป็น
ทำแบบท้อง
comeback แรกหลังจากต่อสัญญาเนาะก็เห็นปล่อยภาพ
อืม
teaser มาก็ค่อนข้างแซ่บคาดหวังเพราะว่าอยากเห็น Twice ในคอนเซปต์เซ็กซี่
เห็นรูปในจีแล้วแบบ
จริงเห็นรูปใน IG คือ
แซ่บมาก
โดยเฉพาะพี่มีนากับน้องแชงคือแบบ
จริง ชุดแบบดีมากมึง
จริง PG ป่ะเพื่อให้การ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเก็บศพนะ
จะพูดอะไร จริง
วัน
วันตัวจริงตั้งแต่
วัน
วันตัวจริง
คลอดออกมา
วัน
ตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อ
จริง
ท้องพ่อเลยเหรอ
<laughs> ท้องพ่อเฉย บอกเลยว่าเมน OT9 ครับผมมารักทุกคน
อืม
โดยเฉพาะพี่มีนา
อืม
<laughs> ไป
นี่
let's go
นี่บอกเลยว่าไม่ได้ตามขนาดนั้นรู้จักแค่ไม่กี่คน
อ๋อ อันแก้วกี้ ก็พอรู้จักบ้างใช่ไหม
ก็พอรู้จักบ้างเพราะว่าร่วมค่ายเดียวกับสามี
อ๋อกับ
อ๋อ
อดีตอดีตร่วมค่ายอดีตโอเค
GOT7 ไป Talk that Talk
โอ้โห
อือหือ
โอ้ยแต่มาแบบลุค
อุ้ย
อุ้ย
โตมากเลยนะ
น่ารัก เมื่อกี้นายอนใช่ปะ
ใช่ใช่เนี่ย
ใช่ นายอน อุ้ยแซบนะ
อ
อุ้ย
แซบนะ
อุ้ยอุ้ยชุดนี้เลย
ืม อู
ชุดนี้เล้ย
จริง โอ้โหจือวี
โอ้ สวยค่ะโอ้โห
ผม
เดี๋ยวเมื่อกี้ซีทรู
ชุดนี้เลยพี่สันติ
เอ้ย
อุ้ยชอบ
โอ้โหน้องเช
อืม
งลุคนี้โตมาก
แซบใส่แซบแล้วจ้า
โอ้โห
โอ้โห
โมโม โอ้โห ไอ้ที่กูตื่นตะลึงไม่ไหวละตั้งแต่น้องจิวีผมปะบ่าแล้วแบบหน้ามา กูตายแล้วนะแต่โอ้พี่จอง ตอนนี้หัวใจจองย้อน โอ้ยลีด
อุ้ย แซ่บ
อื
โอ้โห
เฮ้ยชุดนี้ในไอจีป่ะที่พี่มีนาแซ่บๆอ่ะ
ม
ใช่ใช่
โอ้ยพี่ สานาหน้ามาอีดอก
เอาปืนมายิงเถอะสวยขนาดนี้
เอออุ้ยน้องเชง โอ้โหดู
ดู
สดใสสดใสตามสไตล์ น่ารักมาก
น่ารัก
โอ้โห
ตาย
เปลี่ยนลุคลุคมาก
สภาพ สภาพวัน สภาพวัน
กูเสียแล้วตอนเสียแล้วลุงนี่แม่เอง
น่ารักโอ้
มึงชุดนี้ดื้อมาก
ย
มึงพี่แนน
ตายตายตายเพื่อนกูตาย
ไบเกอร์สาวว่าสั้นโอ้โห
โอ้โห
มาแล้ว Queen of Heartbreak Queen of Heartbreak Queen of Big Heart อืมโอ้ยน้องแชงได้ท่อนรองเยอะมากอะกูเป็นปริมปริมว่ะไอ้เหี้ย มึงน้องแชงท่อนรองเยอะมาก
โอ้โห
แล้วแมวเกี่ยวอะไรแต่ว่ากูชอบแมวเหมือนกัน Yes go Liji yeah ชุดนี้เหมือนแฟนเหมือนไอ้นี่เลย feel special อะ
ใช่
เออมันยังแบบยังมีความ
ธีม
ทวายอยู่
ธีม feel special
สดใส
โอ้โหเชี่ย
อุ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้
ชุดเมื่อกี้ดี
เยอะ น้องจิวสวยมากอีดอกไอ้เหี้ยกูอยากตายว่ะไอ้สัส
อยากตายแต่ยังตายไม่ได้
จริงตายได้ไหมแต่ยังไม่ตายถ้าเพลงจบแล้วกูจะซัดหน้าไอ้ จะซัดหน้าทเนศ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
ใจเย็นๆเนาะ MV ต่อไปนะเราอะ
เอออ่า
เชื่อมึงกู
ย้อนกลับก่อน
อ่ะพักพักก่อนตั้งสติก่อน
อ่ะ
รู้สึกว่ากูเด็กขึ้นปกติเนี่ยจะเป็นคนพูดว่ากูแก่แล้วตอนนี้รู้สึกว่ากูเด็กลง
ตั้งสติก่อน
หัวใจกระชุ่มกระชวยมาก
จริง
สงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่ง
ใจมันปริมปริมอะ
ปริมปริม แก
ดีอ่ะ
จริงเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่ง
แบบ
ชุดดีแบบดีมาก
ดี
มี
ดี
ชอบชุดมาก
ซับไทยไหมเอ่ยหุยมีอยู่แล้วทไวจะไม่มีซับไทยได้ไงเพราะว่า
เออ คือ อุ้ย
JYP เขา
JYP มีทุก
จริง
ประเทศหรือเปล่า
JYP เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับซับ
แต่รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนลุคแบบว่าดูเซ็กซี่ขึ้นแต่มันก็ยังมี
จริง
ใช่
ความเป็นทวายอยู่อ่ะ
เป็นทอยอยู่
จริงอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราขอเป็นท้ายคลิป
เอายังโอเค
เราต้องดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความ
ตั้งใจดูอีกรอบนึงเนาะ
กระชุ่มกระชวยหัวใจ
สุดมากคือแบบพี่ซานะผมมาก็คือ
เนี่ยกูชอบมากเลย
อืม
ใช่ไหมเนี่ยน้องแชงคนนี้โคตรน่ารักเลยอ่ะ เนี่ยชุดนี้แอบให้ความรู้สึกแบบ feel special
ดู special
อืม
เออ สวยมากจิววีผมปามาผู้หญิงผมสั้นสวยทุกคนจริงๆพี่มินะ Step on my face พี่ Step on me เมื่อกี้พี่ซานะกับพี่มีนาปะดูไม่ทัน
ใช่ใช่
น้องดู โอ้โห น้องแชงลุคนี้ดีจริงๆดูแบบเป็นผู้ใหญ่ไปเลย ถามว่าเปิดซับทำไมในเมื่อ
ไม่อ่าน
ไม่ได้ดูเลยดู
ดู
แต่
แต่ทไว้
member
จือวีก็ยังคือแบบ visual จริงๆ โอ้แต่จือวีเล่นหูเล่นตาเก่งขึ้นมากๆอ่ะ เออพี่จองคิดถึงมาก I want you
อืม
โอ้ยลูกจี
อืม
ตายตายเพื่อนกูตายหรือยัง
เหนือเมนใครเป็นวันแล้วไม่โดนพี่ซานะตกนี่โคตรเก่งไบเอสแลงเกอร์ ชอบท่ายึดคอมากอะ โมโมก็ eye contact เก่งขึ้นเยอะ อ่า จริงน้องดูน่ารัก
กูทนไม่ไหวแล้ว ความน่ารักมัน
น้องดูยังแบบคงคอนเซ็ปต์นะ
พูดให้จบพูดให้จบประโยคกันพูดให้จบประโยคกันพูดให้จบประโยคกัน
อุ้ยสายตา
กูอยากกอกลับไปดูซ้ำว่าก เพลงดีอ่ะแค่เป็นทไวก็ดีแล้ว โอ้ ชื่อเสียงพี่ซานะแบบ Let's go อุ้ยเสียงพี่ซานะ อุ้ยเสียงน้องดูเหรอเสียงไม่เหมือนน้องดูเลย โอ้โหโมโม
ชอบเสียงหุ่นอ่ะ
Let's go yeah เออ let's go โอ้ยเสียงน้องจือมึงท่อนเนี้ยทุกคนเสียงดีมาก
ใช่ สแกนเร็วมึงไม่สแกนอ่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะพี่
อุ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้ย
ใครสแกนอะไรสแกนอะไรสแกนเร็วให้ไวให้ไวให้ไว
สแกนเร็ว กล้องอยู่ไหน
โอ้ย ทุกคนทไวตอนเดบิวต์
อุ้ยกล้องตก
ทไวตอนเดบิวต์สแกนแล้วขึ้นอันนี้ใครยังไม่ได้ไปสแกน
ใครจะไม่ได้ไปสแกน
ใครยังไม่ได้สแกนไปสแกนนะเป็นรูปแรกใน ในเนี่ย Twice Instagram ตั้งแต่พวกชีเดบิวต์เลยโห
โอ้โห
ชี bro
ชี
รู้รู้จริงมากเป็นวันตั้งแต่อสุจิจริง
ขอโทษครับ
จริงเป็นว่าเอาเลิกขายขำแล้วคือตามมาตั้งแต่
โอเค
16 แล้วคือ
ตั้งแต่เดบิวต์อะ
ใช่คือจริงๆอ่ะ ก่อน
ตั้งสติเริ่มรวม
คือเนี่ยตอนแรกอ่ะไม่ได้เป็นติ่งเลย
อ่าช่วงแอนตี้
เออเพราะแบบก็งงว่าแบบเอออะไรจะขนาดนั้นแต่แบบว่าเราดันไปสะดุดตากับตอนนั้นเพื่อนเปิด MV ของ GOT7 ให้ดู
อืม
เราจะมีแบบบาง
อ่าเป็นนางเอก
MV ที่แบบว่าเอา member Twice ไปเป็นนางเอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้นก็ตอนนั้นเหมือนยังไม่ได้เป็น
อืม
16 ป่ะเป็นเหมือนเด็กฝึกอย่าง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
MV ที่น้องนะฮยอนเพลงอะไรนะ เออฮาจิมาฮาจิ
นายอน นายอนเกิร์ลเกิร์ลเกิร์ล
ไม่ดาฮยอนดาฮยอน
ดาดาฮยอน
ได้ยอน ไม่แน่ใจจำไม่ได้
เออจำไม่ได้แต่ว่าของก๊อตอะหลายเพลงที่มาเล่น
เออ จำได้ว่ามีพี่นายอนไปเล่นมีดาฮยอนแล้วก็มีซานาทไวซ์ไปเล่นเพลงเอเอ
เออใช่ใช่
เย่
เออเนี่ยแล้วก็แบบเฮ้ยคนนี้ใครเพิ่งบอกอ๋อนี่มาจากรายการนี้ก็เลยแบบไปตามดูแล้วก็แบบเรียบร้อยโดนตกโดนใจ
โดนตก
แล้วก็เป็นติ่งมาตั้งแต่ตอนนู้น
แล้วก็
อืม
ขายให้เพื่อนตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่
<laughs> จริงเพราะว่า
ก็ขาย
ทไวซ์ก็แบบว่ายืนหนึ่งในใจมาตลอดแบบ เป็นแบบสุดยอดของสุดยอดวงแบบขึ้นหิ้งแบบเพื่อนๆทุกคนก็คงทุกคนน่ะก็คงมีแบบวงที่แบบตามวงแรกใช่ไหมแล้วแบบว่าเขาก็เป็นแบบ
อืม
the best ใน
อืม
ใจเราเสมอ
The best ในใจเรา
สำหรับนี้ก็คือเป็น Twice อ่ะเรามาพูดถึง MV กันดีกว่า
MV นะ
อืม
มึงไม่ต้องพูดเนาะ
ตั้งสติ
ขอพูดขอ
อ่า
อ่าอยาก
พูดเออ
เขาพูด
พูด
อยาก
ให้เขา
พูด
พูดอยากพูด
พูด
เพราะว่า
เลือดวันมันแรง อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่า เอาแค่ตัวแบบว่าวิดีโอก่อนเนาะยังจะไม่พูดถึงตัว music ก็ instrument วิดีโออ่ะให้ความรู้สึกที่ โต เป็นผู้ใหญ่
อืม
อืม
ด้วย costume เอ่ย
โต
eye contact คือจะสังเกตว่า Twice ช่วง MV แรกๆอ่ะ eye contact เขาจะเป็นแบบว่าเด็กมัธยมวัยใสแบบว่ามี feel น่ารักแต่นี้แบบว่าเป็นการ stare แบบว่า deep to my soul อ่ะ <laughs> เออแบบมองลึกเข้าไปในจิตใจแบบในดวงวิญญาณของฉันคือแบบว่ามันดูโตแล้วจริงๆอ่ะคือแบบว่าเนี่ย ถ้าไม่สแกนแล้วเจอรูปทไวซ์ตอนเด็กก็คือแทบจะจำหน้าตอนแบบว่าเพิ่งเดย์กันแบบไม่ได้เลยคือแบบว่าโตกันมามากจริงๆเรื่อง costume อะไรก็แบบว่า น่าก็เนาะวงมันก็อายุหลายปีแล้วมันก็ควรที่จะแบบมีคอนเซ็ปต์เซ็กซี่นี่ก็ถือว่าแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าเซ็กซี่อยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดความเป็น
อืม
Twice เพราะว่า ตัวเพลงด้วยท่าเต้น สไตล์เพลงอ่ะมันก็เป็นแบบ JYP อยู่แล้วอ่ะ
อืม
อืม
แบบมันมีความ Twice อยู่แล้วมันไม่ได้ดูแบบว่าหู เซ็กซี่แต่มันก็แบบเซ็กซี่นะแต่ก็คือ Twice อะมันก็คือมีความน่ารักมีความแบบ cheerful มี energy ให้เรารู้สึกแบบซาบซ่านตลอดทั้งคลิปก็ดูได้จากในคลิปเนาะดีดเป็นปลาโดนตัดขึ้นจากน้ำเลยคือแบบว่ามันดีมากจริงๆแล้ว member แต่ละคนก็โอ๊ยกูพูดเยอะมากอะ
เอา Once ไงให้ airtime Once เล
ไม่เป็นไรเอาเลยเออให้ once พูดไง
ย
member แต่ละคนก็แบบว่าโตขึ้นมากจริงๆโดยเฉพาะแบบ พี่มีนาไม่ได้ bias นะแต่
แต่
แต่
<laughs> พี่มีนาสวยมากจริงๆสวยทุกคนแล้วก็พี่จองยอนแบบคิดถึงมากแบบว่ากว่าพี่เขาจะกลับมาเนาะ
อืม
อืมไม่
จริงๆก็กลับมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เห็น
ได้เห็นมานานอ่ะ
ใช่ แบบ ใจฟูมากตอนดูตอนแรกคือแบบว่าฉันแบบ ตายไปแล้วที่เห็นดีๆอยู่คือวิญญาณตัวร่างจริงคือลงไปนอนอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้ก็คือวิญญาณค่ะวิญญาณ
จริงคือมันดีมากจริงๆเอออ่ะแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไง
ส่วน
ก็ อ่ะ
นะพูดก่อนพูดก่อน
ก็อย่างที่บอกว่าคือเราก็ไม่ได้ติดตามทไวซ์ขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบว่าก็ดูงานที่ผ่านๆมาก็ค่อนข้างเกือบทุก MV อะก็อย่างที่ปอนบอกก็ใช่ว่าเขามีการปรับลุคที่มันดูโตขึ้นแต่มันไม่หลุดความเป็นทไวซ์ไปใช่ไหมก็ดูแล้วแบบว่ามันยังมีกลิ่นอายเดิมๆอะไรเงี้ยแต่ดูแบบโตขึ้นเพลงก็ดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่ไหมทุกคนก็แบบ
อืม
กลับมาอยู่ครบ อีกอันนึงก็คือที่แบบว่าเออเขาเซ็นสัญญาต่อกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตอนนั้นปริ่มปริ้นมาก
ใช่มันก็จะ
ปริ่มใจมาก
สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับแบบมานานอย่างเงี้ยมันก็จะปลื้มแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่แบบถ้าเทียบกับวงอื่นหรือใครที่เขาแบบว่าติดตามมาแล้วเขาแบบแยกกันไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนแบบได้ feel แบบการกลับมาที่ทุกคนตื่นเต้น
ใช่
อืม
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ตอนที่แบบรู้ว่าทไวซ์เซ็นสัญญาครบ9คนคือตกใจมากเพราะว่าทุกคนอ่ะดูมี way ที่จะไปของตัวเองอยู่
ใช่
อืม
แล้วแล้วแบบ
อืม
ตกใจจริงๆตอนเซ็นสัญญาอืม
ปกติ JYP แบบว่าพอหมดสัญญาแล้วก็แบบปกติก็แยก
ไม่ค่อยนะ
จริงๆ
ย้ายกันไป
เออเขาก็จะ
จริงๆคือแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
แยกย้ายกันอะ
ยังไม่ทันหมดเลยนางก็เลยแบบไอ้นี่แหละ
อืม
นางก็ไม่ค่อยดันละแต่นี่แบบว่า
อืม
ใช่
ทไวซ์ยังต่อแบบอึ้ง ทึ่งมากเพราะว่าอย่างที่ว่าทไวซ์ทุกคนดูแบบมีสิ่งที่อยากจะทำอยู่แล้วอะถ้าเราแบบว่าเนี่ยดูวาไรตี้ทุกอันของ Twice ก็แบบจะรู้ว่า character แต่ละคนอะแล้วแบบทุกคนก็จะพูดความฝันพูดอะไรที่แบบว่าอยากทำกันคือแบบทุกคนมันมีสิ่งที่อยากทำอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ยังรักแฟนคลับรัก
อืม
Once แล้วก็น่าจะยัง รักในการเป็นไอดอลอยู่ก็เลยเลือกที่จะต่อสัญญา
อืม
อ่า ประมาณนั้น
พูดกันไปหมดแล้ว กูไม่มีอะไรพูดละ เฮ้ย
<laughs>
บีดความสวยบีดความดีของเพลง
เออ
ถามเพื่อนๆดีกว่าถามสองคนนี้ ชอบใครใน Twice นี่ชอบพี่มีนะ
จริง จริงๆอ่ะชอบนายอนเพิ่งโดน
อืม
อืม
นายอนตกตั้งแต่เพลงป๊อปอ่ะ
เต้นสิเต้น
อืม
เออ
สิป๊อป
ป๊อปป๊อปป๊อป
มืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำไม่ได้
<laughs>
แต่ว่าเพลงนี้ challenge ใหม่นะยิ่งกว่าป๊อปอีกนะ
อ๋อใช่อะไรนะ
L L
L
L
O
O
V
V E E ยังไงวะ
ตัว E ทำยังไงวะอย่างนี้เหรอ
E
ไม่รู้ว่า
E งี้ปะ E
อะไรอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มัน
จำได้ว่ามันจะต่อกับ
อย่างนี้ป่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรสักอย่าง something ไม่รู้อะแต่แบบ
งี้ปะ
อะไรเราเรียกงูเหรอ
แค่นี้ก็แก่แล้วว่าแบบไม่ได้อะแล้วแบบ
จริง
LOVE แบบฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บแบบ
จริงเร็วมากคือเนี่ยสังเกตเห็นใน MV แล้วแต่ว่า บอกตามตัวมองแต่หน้า member
อืม
แล้วก็แบบคือแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าพูดไปหมดแล้วอ่ะมันปริมปริมมาก
อืม มันพูดหมดละ
เออ อ่ะงั้น จบคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปหวีดนอกรอบ
เออจบคลิปก่อนแล้วกัน
หลีนอกรอบก็น่าจะแบบ
เนี่ย
อ่า
หลังจากนี้ไม่ได้ฟังเพลงอะไรแล้วนะแบบ
ฟังแต่อันนี้แหละ
เออแบบปอน่าจะเปิดวนอะแบบไม่ต้อง
จริง
อืม
ฟังแล้วจริง
อ่ะเอา
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ React Twice กับเพลง
เพลง Talk
Talk
Talk That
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 Talk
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 อ่า อะไรไม่รู้ L
L O V V อะไรไม่รู้
E เออ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ MV นี้ใครที่เป็น Once เหมือนกันก็แบบคอมเมนต์กันได้ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการคอมเมนต์เอ้ยกับการ comeback ครั้งนี้
กับการ comeback ครั้งนี้
สติยังหลุดอยู่ แล้วก็ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย